สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ TheLastFriend Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck เนวาน่า
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง TheLastFriend นะฮะ ก็ ถ่ายทำที่สตูดิโอใหม่ของเรานะฮะสตูดิโอใหม่
ใช่ป่ะ
<laughs> วันนี้ก็จะเป็นคลิป battle ระหว่างของใหม่อย่าง เรียกอะไรนะหน้าปก
กามิเดีย
กาวิเดียเนลลิเกอร์ใช่ไหมฮะนะ กับDragon Empire นะฮะ สาย Overloard ที่เติม CP 03แล้วนะฮะแต่ใจจริงน่าจะรอ BT น่าจะสมบูรณ์กว่านี้
ใช่ครับ ผมเงียบเลยไม่มีรถไฟ
ใช่ไม่มีรถไฟเงียบเลย รู้สึกแบบแปลกๆ
เปลี่ยนหนึ่งใบ
เปลี่ยนสี สีโอ้โห นี่ครับ อ๋อนี่
อืม
โอเค
เริ่มหลังอีกแล้วกู
ก็เป็นจั่ว
อยากเริ่มก่อนบ้างอะ
นะ
อยากเริ่มก่อนบ้าง
อดทนนะ
เดี๋ยวไปโชคเอาในก่อนรอบแรก
โอ้ เอางั้นเลย ทิ้งหนึ่งครับ ไปจากไหนดีครับ สกิลไม่ลงสนามช่องแวน บัดเจ็ต 1 2 3 4 5 6 7ผมเอาอุกกาบาต3ใบขึ้นมือครับ
โอเค
นี่ครับ แปะ ชาร์จหนึ่งครับ ชาร์จผ่านนะครับ
โอเคจั่ว อืมอ่ะทิ้งไปดีไหม ไลท์เริ่มหลังจั่วหนึ่ง จากนั้นคอคนนี้บอกเมื่อคอ บวก5,000จากนั้นแบทเทิล8,000แวน
โต๊ะขยับ โต๊ะใหม่สตูดิโอใหม่เราไปนี่
8,000แวน
เท่าไหร่ครับ
8,000
8,000มี5,000นี่15,000ครับ
ผมว่าเข้าได้เช็คคีย์พลังค่ะ
มันจะรีบไปไหน
อ่า21,000สองคีย์
2-3ครับ
โอเคครับ
เล่น เล่นกาวิเดียมันต้องกักแต้มนิดนึง
อืม
เพราะว่า อ๋อทิ้งเลยครับ3ใบนะครับ
หมดเองละมั้ง
ภาษาจุด ลงสนามภาษาจุดหนึ่ง ติดตั้ง
มีบวก5,000ด้วย
บวกครับ
โซชาร์ไหมโซชาร์
ถึงก่อน ตีห้าครับ
อืม อ๋อมามันได้เดียวเข้าเลย
เช็ค ไม่มี
เออ
ผ่านครับ
จั่ว ทิ้งไปนี้ทิ้งไป ไลท์กดเทคไม่ได้ไม่มีบาท อ่ะมือเดียว
นี่ เข้าเลยครับ
ไม่มี อะไร
ประมาณ เออผม ทิ้งกระบาดไป
โอเค
skill เมื่อลงสนามครับผม หาอุกกาบาต ไม่เกินสอง ตั้งครับ ปึ๊บปึ๊บ จั่วสอง skill ประกาศไม่ถูกนำเข้า order zone จาก skill ของ van ครับไว้จั่ว ผมจะแห่เลยดีไหมเนี่ย
เอาไหม
แปดตัว
ห้าลูกเลยไหม ปิดเกมไปในเทิร์นเดียวเลยนะ
อืม คุณคิดงั้นเหรอ
พีคีนะจบเลย
ผมให้คุณอย่างนี้เลยผมให้คุณตีผม ผมบอก หนึ่งบาทครับ รูดไปเลยครับ5 บาท
ห้าไปเข้าเลย ง่ายสุดโอเวอร์จบแล้ว
ส่วนตัวนี้บวกตัวละ5,000ครับผมมี ออเดอร์รวมกันจากตัวนี้หรือว่าใน
ห้าใบ
drop zone รวมกัน5ใบหรือมากกว่า
เข้าเลย
มาเช็ค คีย์ครับผม trigger ทำงานสองครั้ง ก็ให้หนึ่งคีย์แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่ง ส่งพลังให้คนนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งให้คนนี้ เพราะผล trigger ทำงานสองครั้ง second check คีย์ครับผม
เรียบร้อยหกขีด
ให้ van เป็นหนึ่งคีย์ครับผมแล้วก็บวกอีกหนึ่งคลิกนะครับ จากผล แล้วก็เบิ้ลพลังให้ ตัวละ10,000ครับ ไป
โอเคหกขีด
หก
คิวพลังแรงคีพลังแรง สี่ ห้า ตาย จบแล้ว
ใบออกมาไปเลย
ใช่ จบไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวยังไม่ทันทำอะไรเลย
หกแดมแล้วไง
ก็จบไปแล้วนะฮะแบบอยู่ๆก็ไหล สำหรับ
กาเบเดีย
กาวิเดีย อะไรนะกาวิเดียเนลริงเกอร์นะครับ
เดี๋ยวลิง
ก็ถ้าเกิดว่าใครเช็คโม้หน่อยก็แนะนำให้เล่น deck นี้นะ จากศูนย์ไปได้เลยนะ
ไปขอบคุณครับ
เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเราไว้ ให้ Overloard อะไรแก้มือมา โอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ